และและวันนี้เราอยู่กับน้องซูซี่เฮ้ยไม่ใช่จูจูลี่จูลี่โอ้โหเปิดเปิดคลิปมาก็พูดผิดอ่าน้องจูลี่นะเป็น skin นี้จูลี่นะแต่ว่าผมชอบ skin น้องที่เป็น skin ซูซี่นะครับโอเควันนี้ผมมากับหมวด สอง วี แปด นะเป็น killer หนึ่งในสามตัวที่เข้ามาใหม่นะครับนอกจาก Nemesis Wesker นะครับก็จะมี The Legion นะครับ อ่าคลัง item นะครับจะมีผู้ข้างคมกลัวครับมีผู้คุมกฎมีเงามรณะมีเดรัจฉานนะครับ ผมเลือกเป็นผู้คุมกฎนะครับผมจะสรุปคร่าวๆเดี๋ยวจะ พูด passive ติดตัวของ Legion ก่อนนะครับสรุปให้ก็คือ The Legion จะใช้ skill อะนานขึ้นเป็น สิบสอง วินะครับผมไม่แน่ใจว่า standard ของเขาในโหมดปกติมันจะกี่วินะครับ แล้วก็ Legion สามารถชิ่งได้แปดครั้งนะครับครั้งที่เก้าเซอร์จะล้มทันทีนะครับล้มทันทีนะครั้งที่เก้าหรือคนที่เก้านั่นเองที่โดนนะครับ แล้วก็จะเป็น โบนัสรัศมีความน่ากลัวนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบ เมตรนะครับอันนี้คือ passive ติดตัวของ The Legion ใน สอง วี แปด นะครับ อันนี้ทักษะทีมนะครับได้เร่งรีบ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไล่ล่าผู้รอดชีวิตที่บาดเจ็บแน่นอนว่า The Legion ได้ไล่เซอร์ที่บาดเจ็บแน่นอนนะครับการันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เผื่อไว้สัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เผื่อหน้าแตกนะครับแต่ไม่เป็นไรก็คือโอกาสเจ็บของเซอร์อยู่แล้วแล้วเราจะไล่อยู่แล้วครับ อันนี้ผมสรุปให้คร่าวๆก็คือยิ่งเราชิ่งไปเรื่อยๆนะครับเราจะวิ่งเร็วบางทีมันเร็วจนแบบเราแทบคุมไม่อยู่ทำไมผมรู้ผมกดไปก่อนหนึ่งเกมนะ <laughs> กดไปแล้วหนึ่งเกม ผมถึงบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยสำหรับผมอะผมชอบมากผู้คุมกฎก็คือมันจะมีตัวนี้คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รวม passive ของตัวเองอะคือแบบดีมากๆเลย โอเควันนี้สนุกแน่นอนกับ The Legion อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันจะสนุกแค่ไหนส่วนตัวผมยกให้เป็น อ่ายังไม่ยกดีกว่าเดี๋ยวรอเล่นดูก่อนว่าจะสนุกแค่ไหนแต่เท่าที่เล่นมาสามตัว ผมมองว่า Legion สนุกที่สุด โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่าจะสนุกจริงๆหรือเปล่าครับผม ไป มา Legion กับ Nurse Legion กับ Nurse ปะเดี๋ยวมาลองดูว่า Legion ในโหมด สอง วี แปด เห็นกันว่ามันสนุก แทงเก้าทีอ่ะ โหอย่าคาดหวังกับผมนะครับ <laughs> สัก สามสี่ ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะละ โอเคเดี๋ยวเราพังจูก่อนเราไม่ได้บิงผ่านได้เหมือน Nurse นะ เฮ้ยต้นไม้ เก็บมาสมุนไพรเขียววิ่งเร็วครับ เฮ้ยแถวนี้ไม่มีเลยเหรอ บ้านเล็ก เฮ้ยไม่ปั่นเลยเหรอ เฮ้ย อุ้ยพี่อยู่ทางนู้นกันเหรอ ถามจริงเฮ้ย my god โซนนี้ไม่มีเลยแล้วมากองกันอยู่ตรงนี้หมดคืออะไร เอาไปก่อนหนึ่งที เปิดกล่องกันอยู่เหรอจ๊ะสอง โอ้เต็มเลย สาม สี่ ไปไหนพี่ ห้า หก ไม่มีแล้ว อุ้ยติด ถึงไหมเนี่ย ไม่น่าถึงครับ อุ้ยเชิง เชิง เชิง โอ้โหแล้วนี่มีคนเจ็บไง มีคนเจ็บไงขอไปก่อนหนึ่งทีได้ไหมล่ะ ไป วู้ เดี๋ยวกระทืบเพื่อนนี้แป๊บหนึ่งครับ อืมหาเหยื่อหน่อยดีกว่า ไม่แน่ใจว่าเซอร์เขาไปเล่นฝั่งนู้นกันหมดหรือยังนะ แต่ก่อนหน้านี้อยู่ฝั่งนี้เต็มเลยเดี๋ยวผมกระทืบทำ quest แป๊บหนึ่งเลย หมวดนี้ถอดสมองเล่นทำให้อย่าไปซีเรียสอะไรมาก เสียงหายใจ เสียงหายใจผมเหรอวะ โอเคใช่ เฮ้ยได้ยินเสียง หนึ่ง มานี่ โอ้ยฆาตกรหลายใจเฮ้ยขอบแมปสไตล์นักแข่ง ขอบแมปสไตล์นักแข่ง ป่ะ เราตีให้เจ็บแล้วให้ Nurse ไล่เก็บเลยครับ เอ๊ะมีรอยเท้า สวย พี่อุ้มให้น้อง ป่ะ อุ้ยเครื่องนู้นเสร็จเหรอ เฮ้ยมีคน มีคน กำลังฮิวกันเลย มาแล้วครับพี่ หนึ่ง ไปไหนเฮ้ย รอพี่ก่อน สอง สาม สี่ ไกลไปว่ะ ไกลไป ไม่เป็นไร ถือว่าทำเจ็บไปครับ ปั่นชิวเลยเอด้า โดด อะไรเพื่อนหลงเหรอ หลงเหรอเพื่อนเฮ้ย หนักหน้า มุนวอก หลอกมาอีกที หลอกใครวะเนี่ย อุ้ย เอา สามคนเลยเหรอตัวเนี้ยโอ้โห แก๊งเอด้า แก๊งเอด้า มานี่ ครับพี่ สอง ขอชิงหน่อย สาม โอเคเราปล่อยกับเอด้าคนนี้เลย เราคนนี้ล้มดีกว่า คุณเป็นคนที่ถูกใจ ไปไหนครับพี่โอ้โหเขาเข้าไม้ทันมาน่ะทันนะน่ะแต่รอบนี้แบบอันตรายจะจัดสู้ กำลังจะบอกกำลังจะบอกรอบนี้แบบหวานๆเลย ไปเผลอเอียงหน้าใส่ไม้ซะงั้น โดดเลย หนึ่ง สอง ปล่อยเลย พับเลยพับจริงพับ <coughs> อุ้ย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  ปั่นโหดไปปั่นโหดไป ล้มแล้วเพื่อนล้มแล้วล้มแล้วไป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 เหลือสองเครื่องแล้วเนี่ย เอได้กี่คนมาเนี่ยตีนี้ เฮ้ย เฮ้ยย่องเนียนย่องเนียนเคส เคส ไอเคสเดนสัน โอ้โห บอทมันพับตึงอะดิความหมายอะ บอทมันพับตึงอะดิ ไปไหนเพื่อนรอก่อน เฮ้ยเหมือนเห็นคนด้วยนะ อืม ป่ะ ได้ยินเสียงคนหายใจอยู่ขวามือเมื่อกี้ เฮ้ย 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 <laughs> เฮ้ย เอด้า <laughs> มานี่เพื่อน อยากบล็อกเหรอ ได้ดิ แจกจ่ายอะ เชิงหนาอะไรขนาดนั้นวะน่ะ สวย วิ่งไปเลย เราต้องไปไล่โซนนู้นแล้วครับ เฮ้ยพับเลยเหรอ พับได้ก็พังได้เพื่อน เอา อยู่ตรงนี้กันเยอะเลย แก๊งเอด้า แก๊งเอด้า อยู่นี้กันเยอะเลย หนึ่ง สอง ดูบอทติ๊กไฟ สาม เนิร์ดไล่เก็บเลย สี่ ห้า บอทบอทติ๊กไฟแบบเราเราบอทเร็วมากเลยนะ หก โอ้โหลีเจียนเล่นมันจัด มันที่สุดแล้วในสามตัวนี้ เจ็ด แปด คนที่เก้า เตรียมเลยครับล้มแน่ วู้ฮู้ได้เก้าทีแล้วเว้ย สนุกจัดจัด โอ้โหลีเจียนเป็นตัวที่เล่นสนุกมาก เอาจริงสนุกกว่าเนเมซิสกับเวสเกอร์แต่ว่าเวสเกอร์มันแบบสะใจไงเนเมซิสแบบไหลไปเรื่อยๆเล่น slow อะ แต่พอลีเจียนแบบ อารมณ์ไล่แบบสนุกละเดิมๆตัวมันก็สนุกอยู่แล้วนะ ไอ้เนิร์ดรู้ว่าบิงผ่านได้ก็ไม่พังไม้เลยเพื่อน เอ๊ะ ไอ้ ใครอะฮึบ ฮึบ หนึ่ง สอง สเต็ปไล่อีกที สาม ได้ ได้คุณทำให้ผมหยุดใช่ไหมสวย ไล่ต่อเลย เจ็บกันรัวๆตอนเนี้ยเจ็บทุกคนยกเว้นเอสฟิคันติที่เป็นบอท ทำอะไรเพื่อน <laughs> เอด้าทำอะไร อี มีปะแถวเนี้ย ปะ เดี๋ยวเครื่องเดียวแล้วอ่ะ ไม่มีใครมาเนียนเฮ้ยหืมเอส เอสโอ้โหเป็นบอทอะดิประเด็นอะ บอทปล่อยเลยครับ บอทมันเปิดกรอบจุกเราบอทไม่ใช่คนเล่นเราไม่นับ เราไปหาเนิร์ดดีกว่า เดี๋ยวไปดูเครื่องตรงนี้ก่อนเหมือนเขาจะย้ำเครื่องตรงนี้เยอะมากๆนะ มีจริง หนึ่ง สอง วิสามทำไรอ่ะ เคส เคส โอเคไม่มีคนไหลต่อแล้วผมเอาเคสเลย เคสเดนสัน เคสเป็นบอทด้วยอ่ะ ส่งวันครูปะ ไอพวกที่ชอบไปไล่หิวอยู่ขอบแมปนะ ผมเดินเลาะหาแบบนึงเผื่อมี โอเคอยู่ตรงนู้นกันนะ สวย อุ้ยตกใจล้อนึกว่าคน สวย เซอร์ไพรส์ ป่ะ โอเคคนหนึ่งอยู่บ้านใหญ่นะ เห็นคนหนึ่งอยู่บ้านใหญ่เดี๋ยวเห็นปะ ตามเร็ว ผมขอไปดูประตูตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้เนื้อเข้าไปดูบ้านใหญ่ครับเข้าไปไว ตรงนี้ไม่มีนะ ได้ไปประตูนู้นกันครับ สวยเนิร์ด วิ่งออกกันไปแล้ว เอส ปล่อยเลย ปล่อยแห่เลย ไปไหนละเอสเอสมานี่เอส เอส บอท บอทหน้าตรงหาหลุมปิดปิดหลุมเร็วปิดหลุมเร็วปิดหลุมสวย <laughs> สวยสวยสวย โอ้โหสนุกจัดจัดลีเจียน โอเคเราไปต่อเกมที่สองดีกว่าครับผมไป โอเค ด่านของ The Plague Legion ด่านนี้พอได้วิ่งอยู่นะ แต่ก็กว้างอยู่นะ <laughs> กว้างอยู่เดี๋ยวเราพังจู้ก่อนครับ มาแล้วหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไรเอาไปก่อนหนึ่งแผลป่ะ เอาผมไล่ตามเลยเอาเพื่อนเกิดอะไรขึ้นเอราว่อง ปะ ปิ้ว มีคนปั่นเครื่องนี้ครับ พับ หนึ่ง สอง เกือบไปโดน เร็วลีเจียนเร็วลีเจียนเร็ว ลีเจียนเร็วกว่านี้ สาม สี่ เฮ้ยติดอะไรพี่ ห้า เรามาฟันคนเดิมไม่เป็นไร เมื่อกี้ไอ้เวสเกอร์มันชิงเหยื่อของเราไป <laughs> พับ โดด เสียเชิงเสียเชิง เฮ้ยคนเรามันมีเล่ห์เหลี่ยมดิเฟิงใช่ป่ะ ลุกขึ้นมาอย่าอ่อนแอเพื่อน ไป เครื่องนี้ปั่นแรงอยู่นะ ทืบไปก่อนครับ มีใครแถวนี้ไหมนะ ซูซี่ต้องการจะหาเพื่อนเล่น มีใครอยากเล่นกับซูซี่หรือเปล่า อุ้ย มันเจอมันเจอ ได้แน่สองคนตรงนี้ สามนี่หว่า สวยเวสเกอร์ เวสเกอร์ทำดีพี่ชาย ผมมาแล้วลูกพี่ โอ้ยยับผมผมไม่ได้นับแล้วนะเพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจำได้ไหมแต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วตอนนี้ โดดไม่โดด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  โดดไม่โดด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 วิ่งไม่วิ่งวิ่งไม่วิ่งวิ่งวิ่งไม่วิ่งวิ่งไม่วิ่ง วิ่งไม่วิ่ง โอ้ยช็อตนี้กี่คนแล้ววะเนี่ยโอ้โหแล้วผมแบบ speed ไวจัดช็อตนี้ ปั๊บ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  โอ้โหเรียบร้อยผมว่าอีกผมว่าคนคนนี้น่าจะล้มเลยปะ เอาคนนี้ดีกว่าวะ เรียบร้อยโอ้โหครบเก้าครับ พระเจ้าเฟิงล้มเลย <laughs> คนเดิมมาเนี่ยไป <laughs> ผมนึกบอกว่าลีเจียนเป็นตัวที่เล่นใน สอง วี แปด แบบมันสุดๆไปเลยอ่ะ กระทืบทำ quest มันแบบสนุกแบบสนุกมาก สามตัวที่เข้ามาใหม่นะถ้าให้ผมเรียงแบบเอาส่วนตัวของผมนะ อันดับที่ อันดับที่สามอ่ะผมให้ เอาเสียงใครวะเนี่ย เฮ้ยมีเสียง ขอสักที อันดับที่สามผมให้เนเมซิสอันดับที่สองผมให้เวสเกอร์ครับส่วนอันดับที่หนึ่งก็คือต้องลีเจียนไปเลยผมบอกเลยดูสิช็อตนี้ตุรุบตุรุบตุรุบตุบตุรุบตุบตุบตุรุบตุบตุบ ตุรุบตุบตุบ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  สักที สักที ไปไหน วู้ผมมาแล้วครับพี่ตึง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 นี่ พับเลย ชิงยาวเลยครับ กี่คนแล้วเนี่ยไม่ได้นับเลยครับช็อตนี้โอ้โหได้อีกหนึ่ง สอง อยู่ไกล โอ้ย speed ไวจัด แล้วใครอยู่ชั้นบน ช็อตนี้มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับ โอ้โหเรียบร้อยครบเก้าคนอีกทีหนึ่ง โอ้ my god ไป เอสลี่ โอ้โหมันจะจัด การเล่น Dead by ผมแบบ ตื่นเต้นสุดๆเฮ้ย หยุดปั่นก่อน เดี๋ยวผมเอาเอาเมื่อกี้นึกว่าไอ้ต้นไม้สีเขียว โอเค quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เอด้านวิ่งออกไหนวะอ๋อโอเคด้านนี้ เห็นป่ะว่าใครอยู่ข้างหลังอะหนึ่ง เอาแผ่นลึกไปก่อนเอสลี่ เวสเกอร์โอ้โห อย่ามาแย่งเหยื่อกันดิ <laughs> ให้ชิงก่อนได้ไหมล่ะ โอ้โหหมดเลย อี โอ้โห ไอเวสเกอร์ โอเคด้านบนยังไม่ปั่นนะ เอ๊ะแถวนี้มีคนครับ มีใครอยากเล่นกับซูซี่ไหมนะ มีใครอยากเล่นกับซูซี่ไหมนะ อืมอยากเล่นกับซูซี่ไหม มีใครอยากเล่นกับซูซี่ไหม มีใครอยากเล่นกับซูซี่ไหม วิ่งหนีไปไหนล่ะพี่ ไป พังไม้ก่อน จริงๆไม่ต้องพังก็ได้ตัวเราเวลาอยู่ใน skill เรากระโดดเร็วครับไอเวสเกอร์ skill กระโดดข้ามได้ พังไว้ก่อน โอ้ช็อตนี้เหมือนเครื่องจะเริ่มช้าแล้วนะครับเซอร์อะ ปกติต้องแบบตัดคลิปเป็นช็อตเป็นช็อตนะแต่ว่าพอมา Legion ผมอยากให้ทุกคนได้ดูแบบคลิปเต็มไปเลยอะว่าแบบมันสนุกขนาดไหน มันสนุกจริงๆครับการเล่น Legion อะเวสเกอร์กับเนเมผมยังไม่สนุกขนาดนี้เลยโอ้โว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 ้ โว้โว้ใจเย็นใจเย็นส่องไฟอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน โดดไม่โดด คอมแบบสไตล์วัยรุ่นนักแข่ง เฮ้ย หลับเหรอเฮ้ยมาเล่นกับซูซี่ก่อนเร็ว วู้ฮู้ป่าละ เฮ้ย เอ้า ซูซี่คนเดิมเหรอ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเราไปดูไอ้ขอบแมปเมื่อกี้ดิ เอ้าอ๋อเฟิงล้มเลยนี่หว่าป่ะ ยู ไอ้ วัยรุ่นขอบแบบสไตล์เมื่อกี้ยังอยู่ปะ ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวผมมาถูกที่ป่าวะ ไม่ถูกแหละ โอเค เจอมีใครวิ่งมา เฮ้ย <laughs> เอามัน นี่ ไป โอ้ยยังปั่นเครื่องกันอยู่ยังปั่นเครื่องกันอยู่ เหลืออยู่สองคน สามนี่หว่า โอเคตายไปสองเหลือสามถ้าตายอีกคนนึงคือหลุมเกิดแล้วครับ แบบนี้ต้องแบบนี้ต้องพยายามใช้ skill ให้มันแจ้งจุด ไปอยู่ไหนกันวะหน้าสามคน เฮ้ย ขออนุญาตมองแบบ ขึ้นที่สูง เพื่อมองหาคนที่อยู่ต่ำ ไม่เจอเลยวะ เฮ้ย เอ๊ะเหมือน โอเคเจอละ ผมเห็นรอยเท้าอยู่ขอบแบบด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวสมุนไพรสีเขียวนะ บูทความเร็วมันมีคนอยู่ตรงนี้แน่ๆเชื่อผมปะ ซูซี่ได้กลิ่นคนกลัว รอยเท้ามันอยู่ตรงนี้ด้วยวะคนไปไหนวะ
Surprise, motherfucker.
โอ้ my god เนียนเหรอเพื่อน พับไหม โอเคเจออีกหนึ่งละ เราตีเพื่อที่จะชิ่งหาเหยื่อครับ ปั่นแข่งซะด้วย ปั่นแข่งซะด้วย ไม่ว่าเขาจะเนียนเข้าตู้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดโดน skill Legion คือแบบเจอแน่ๆครับ สวย ไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอเคเบสเกอร์รู้งานอยู่ครับ เอ๊ะ รอยบี้อีกแล้ว รอยเท้า ทำไมมันทิ้งรอยเท้าไว้ตรงนี้บ่อยอย่างวะ อยู่ไหนกันน่ะ ผมว่า บั๊กหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ทำไมรอยเท้ามันไม่หายสักทีอะ โอ้โหเจอบั๊ก <laughs> รอยเท้าไม่หายพระเจ้า เฮ้ยได้ยินเสียง โอเค เหลือเฟิงกับเคสครับผมขอ ผมขอ skill โดนสักหนึ่งคนน่ะมันน่าจะชิ่งหาเพื่อนมันได้ครับ ขอแค่คนเดียวอะ มีเนียนเหรอไม่หนีอะ อย่าเนียนในโหมดนี้นะไปตู้เยอะชิบหายเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะทำไมรอยเท้ามันขึ้นอย่างงี้วะ แต่น่าจะมีเซอร์แถวนี้แหละ นี่ไง นี่เสียงฮิว สวัสดีพี่ อย่าคิดว่าจะรอด หลุมเกิดละ มันเข้าตู้ให้เพื่อนรอดอะดิ วิ่งเลย ถือว่าฉลาดครับ โอเค ลงหลุมแล้วหนึ่ง โอ้โห ไอคนเมื่อกี้มันฉลาด มันเข้าตู้ให้เรายก แหม จีจีไปครับ สนุกจัดๆ ผมบอกเลย โอเคครับผมสำหรับ The Legion ทั้งสองเกมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆใน สอง วี แปด รอบนี้นะครับ ที่มี Legion เข้ามา ผมไม่ได้ตื่นเต้นกับ Nemesis หรือ <laughs> Wesker เลย ก็ตื่นเต้นอยู่ค่อนข้างสนุกเหมือนกัน แต่ว่าพอเป็น Legion อ่ะมันสนุกมากๆครับ โอเค ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย